และแล้วการเข้าค่ายก็จบลง พวกเราเดินทางกลับบ้านพร้อมกับความทรงจำที่แสนวิเศษ
ที่รัก อยู่ไหนแล้ว กลับมาหรือยัง เขาคิดถึงเต็งมากมากมากเลย
อืม ลงจากเครื่องแล้วล่ะ แล้วแวะไปหาที่บ้านนะ จ้าจ้าคิดถึงเหมือนกัน ครับแม่ ผมสบายดีไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ครืนครืน
เคนายกลับยังไงให้ฉันไปส่งที่บ้านไหม
เค นายกลับยังไงให้ฉันไปส่งที่บ้านไหม ฮะ เออ ไม่เป็นไรหรอก แม่ผมส่งรถมารับแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาแม่ที่รอพอนะ คุณแม่บอกว่าอยากให้ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจที่ขาให้ละเอียดละเอียดเพิ่มน่ะ ขอบคุณที่ช่วยดูแลนะทุกคน ผมไปก่อนนะแล้วเจอกัน เอ๊ะ ขอบใจที่เอากระเป๋ามาให้ด้วยนะ อะไรกันทำไมดูดี๊ด๊าจังนะหมอนั่น เพราะนานๆทีเคจะได้อยู่กับแม่เขาน่ะสิ ปืนปืนปืน ว่าแต่นั่นเสียงอะไรดังไม่หยุดมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อ๋อ โทษทีขอบ เมื่อกี้เพิ่งเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตน่ะ สงสัยจะมีข้อความเข้า พี่อาร์ต คิว พี่ขอโทษจริงๆนะ ตอบพี่หน่อยได้ไหม พี่ไม่ได้อยากให้นายเสียใจ มันเป็นความผิดของพี่เอง ขอโทษนะ วันนี้มีซ้อมกับเด็กปีหนึ่งนะ จะมาใช่ไหม อืม ทำไมกลับไปไม่รอพี่เลย วันนี้ว่างหรือเปล่า มาเจอกันหน่อยสินะ คิว ราชาสบายดีไหม วันก่อนพี่แวะไปหา แต่เหมือนนายจะไม่อยู่ ไปเข้าค่ายเป็นไงบ้าง สนุกหรือเปล่า พี่คิดถึงนายมากเลย คิดถึงมากจะตายอยู่แล้ว พี่ลบภาพนายออกไปจากหัวไม่ได้เลย ฮ่าฮ่า เก่งจริงเลยที่เข้ามาอยู่ในหัวพี่ได้ตลอดเวลาแบบนี้ ขอโทษนะ คิว พี่คิดถึงนายมากๆ พี่เลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วนะ ตึก มีอะไรหรือเปล่า เปล่า ไม่มีอะไร Gimme Your Love มาตกหลุมรักฉันซะดีดี หรือต้องให้มีโดดจูบ อี พี ที่ยี่สิบสี่ หนึ่งเดือนผ่านไปช่วงเวลาแห่งการสอบปลายภาคได้สิ้นสุดลง ในที่สุดก็สอบเสร็จสักที เหนื่อยเป็นบ้า อิสรภาพของมนุษยชาติ สิ่งที่สนุกหลังการสอบ นี่นี่ ตรงข้อเขียนท่านเคตอบว่าอะไรหรอ ประวัติศาสตร์ถูกกำหนดขึ้นจากผู้ชนะสงคราม เอ๊ะ นั่นคือคำตอบที่ถูกเหรอ เพราะไม่มีใครรู้คำตอบที่ถูกเลยเขียนแบบนั้นไง ข้อเขียนคือการใช้อิสระทางความคิดยังไงล่ะ คือมานั่งถกกันเรื่องคำตอบของข้อสอบที่ทำ เค ขานายเป็นไงบ้าง ถอดเฝือกออกแล้วตอนเดินยังเจ็บอยู่หรือเปล่า อ๋อ ไม่เจ็บแล้วล่ะ แต่ไม่คิดเลยนะว่าแค่ขาแพลงจะต้องเข้าเฝือกนานขนาดนี้ ใช่น่ะสิ ดีนะที่ข้อเท้าไม่หักหรือเส้นเอ็นอักเสบจนต้องผ่าตัดน่ะ ไม่งั้นนายได้ใส่เฝือกฉลองปิดเทอมแน่ๆ ต่อไปก็ระวังบ้างล่ะ อย่าไปหาเรื่องใส่ตัวอีก ผมไม่เคยหาเรื่องใครสักหน่อย ควีนจะสอบเสร็จหรือยังนะ หลังกลับจากค่ายก็ติดอ่านหนังสือสอบจนแทบไม่ได้เจอกันเลย ได้แต่ส่งข้อความไปอย่างเดียว คิดถึงก็ไปหาสิ ฉันนี่ต่อให้สอบก็ไปหาเจสซี่ทุกวันเลยนะ แหน่ ป๊อปปี้ อย่าหาทำ สอบตกพอดี จริงสิ ถ้าผมขาหักอีกรอบควีนอาจจะมาสนใจก็ได้ ได้ยินที่ท่านเคพูดไหมป๊อปปี้ มีคนไม่สำนึกถึงความลำบากของผองเพื่อนที่คอยดูแลมาตลอดหนึ่งเดือนล่ะ อ๋อ จับเจื่อนสักทีดีไหม เพิ่งเตือนไปหยกๆ
ใจร้าย ผมแค่ล้อเล่นหรอกน่า แต่ก็จริงอย่างที่ชิปปี้พูด ถ้าคิดถึงก็แค่ไปหาแค่นั้นเอง
คิว เมื่อไหร่นายจะเลิกงานวันนี้ล่ะ เดี๋ยวเราไปดูหนังกันไหม โทษที ฉันไม่ว่าง แหม เย็นชาจังนะ แต่ว่าที่นายพูดแบบนี้ <laughs> เพราะรู้ว่าพี่ชอบที่นายเย็นชาใช่ไหมล่ะ แกล้ง อือ นี่มันอะไรกัน ทำไมหมอนั่นถึงมาอยู่ที่นี่ ฮึ อ้าว นายนั่นเอง ชื่ออะไรนะ คิงคิงดอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ยังอยู่ดีเหรอเนี่ย ไหนๆก็มาแล้วมานั่งด้วยกันไหมล่ะเด็กน้อย มามา นี่อย่ามายุ่งกับเขา ตึง ได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ท่าทางไม่มีใครอยากคุยด้วยคงจะเหงาสินะ คลื่น คลื่น เค นายไม่ต้องนั่งตรงนี้ก็ได้นะ ผมขอเมนูเดิมนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่านั่งตรงไหนขอแค่มีควีนอยู่ด้วย อะไรที่มันผุๆก็พอดูได้ขึ้นมาทันทีนะครับ ว่าไงนะ อะไรผุๆ ทำเป็นพูดดี ได้ข่าวว่าไปตกเขาตอนเข้าค่ายมานี่ ซื่อบื้อจังนะแบบนี้จะดูแลใครได้ แหมๆ อุตส่าห์รู้ข่าวของผมซะด้วยช่วยไม่ได้นะ ก็คนมันดัง แต่ต้องขอบคุณขาที่หักล่ะนะ ควีนเลยมาช่วยดูแลแผลผมไม่ห่างเลยน่ะสิ น่าอายนะ ภูมิใจเหรอที่ต้องให้คนอื่นมาดูแล กึก นายเข้าใจผิดแล้ว ผมกับควีนเราดูแลกันและกันได้ต่างหาก พอดีพวกเราไม่ชอบดูแลใครไปทั่วแบบนายน่ะ เกลอ อืม
หึ นี่คิว จำที่เราเคยคุยกันได้ไหม ปีหน้าพี่ก็จะซื้อคฤหาสน์แล้วนะ ที่บ้านพี่เตรียมคอนโดไว้ให้หลังเรียนจบ ในที่สุดพี่ก็จะได้ออกมาอยู่คนเดียวแล้ว เพราะงั้นนายก็ย้ายมาอยู่กับพี่สิคิว หา ใช่ไหมคิว นายเคยบอกว่าถ้าได้อยู่ด้วยกันแล้ว มีเรื่องที่อยากทำด้วยกันตั้งเยอะไม่ใช่หรอ ปึบ ครือ หุบปากซะอีเวร ฮิฮิ